สวัสดีครับ พบกับผมนัทนะครับ หลังจากที่ผมได้โพสต์คลิปเล่าประสบการณ์ในการใช้งาน Garmin Venu SQ2 ตัวนี้ไปแล้วนะครับ มีผู้ชมทางบ้านหลายท่านถามมาว่า Garmin Venu SQ2 เมื่อเรานำไปวัดอัตราการเต้นของหัวใจหรือ Heart rate นะครับ แล้วเมื่อนำไปวัดค่าความอิ่มตัวของออกซิเจนในกระแสเลือดหรือ SpO2 ค่าที่วัดได้นะครับ เที่ยงตรงมากน้อยแค่ไหนนะครับ ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมไม่สามารถบอกได้ว่าเที่ยงตรงมากหรือน้อยนะครับ แต่สามารถที่จะนำไปวัดเปรียบเทียบกับเครื่องมือวัดชนิดอื่นนะครับ ตัวนี้เป็นตัววัดแบบ คีบปลายนิ้วนะครับ เป็นของ Buehler นะครับ ก็เป็นเกรดที่ใช้ในทางการแพทย์นะครับ ในการวัดผมจะวัดอัตราการเต้นของหัวใจหรือ heart rate ก่อนนะครับ แล้วลองดูนะครับว่าค่าที่ได้ต่างกันมากหรือน้อยนะครับ เปิดเครื่อง Buehler ขึ้นมานะครับ คีบที่ปลายนิ้วแบบนี้นะครับ ตัวนี้วัด SpO2 นะครับ ตัวขวานี่วัด heart rate นะครับ เข้าไปที่ Garmin Venu SQ2 นะครับ เลื่อนมาที่ ข้อมูลของสุขภาพไปที่ heart rate นะครับ ตอนนี้ Buehler อ่านที่ 63 นะครับ Garmin อ่านที่ 61 Buehler อ่านที่ 64 นะครับ Garmin อ่านอยู่ที่ 64 นะครับ ตอนนี้ต่างกันประมาณ 1 point 60 61 59 61 นะครับ 60 61 อีกครั้งหนึ่งนะครับ 61 62 เมื่อดูจากข้อมูลที่ เห็นอยู่ในคลิปตอนนี้นะครับ ค่าที่วัดได้ระหว่าง Garmin Venu SQ2 กับ Buehler นะครับ ก็ต่างกันประมาณ 2-3 point นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งการวางข้อมือนะครับ หรือการขยับร่างกายก็จะมีผลต่อ ตัวเลขในการวัดด้วยนะครับ ต่อไปไปดูเรื่องการวัด ค่าความอิ่มตัวของออกซิเจนในกระแสเลือดหรือว่า SpO2 นะครับ ก็เข้าไปที่ Garmin Venu SQ2 นะครับ กด Return กลับไปที่ข้อมูลทางด้านสุขภาพ ไปเลือกที่ Pulse OX ตัวนี้นะครับ เลื่อนขึ้นมา ที่คำว่าวัด Pulse OX นะครับ เขาก็บอกให้เรา นั่งนิ่งๆนะครับ ตอนนี้กำลังวัดอยู่นะครับ Buehler อ่านค่าที่ 96 นะครับ ของ Garmin อ่านที่ 93 นะครับ Heart rate 63 มี Heart rate 62 นะครับ อันนี้วัดครั้งแรกนะครับ วัดครั้งที่ 2 ทำเหมือนเดิม วัด Pulse OX Buehler อ่าน 96 สำหรับ SpO2 นะครับ Garmin อ่าน 93 Heart rate 61 นะครับ Buehler อ่าน 61 นะครับ ขอครั้งสุดท้ายนะครับ เหมือนเดิม วัดค่า Pulse OX นะครับ Pulse OX Buller อ่าน 96 นะครับ Garmin อ่าน 93 Heart Rate อ่าน 62 นะครับ Buller อ่าน 61 นะครับ สรุปนะครับ การวัดค่า Heart Rate นะครับและ SpO2 ระหว่าง Garmin กับ Buller นะครับ ค่าก็จะต่างกันเล็กน้อยนะครับ อย่าง วัด Heart Rate ต่างกันประมาณ 1-2 point นะครับ ก็ไม่ต่างกันมากนะครับ ส่วน SpO2 นะครับ ก็จะเห็นว่าค่าต่างจากที่วัดใน Buller ประมาณ 3 point นะครับ Garmin อ่าน 93% นะครับ Buller อ่าน 96 นะครับ หลังจากที่ได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับ หากมีคอมเมนต์หรือมีคำถาม โพสต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ สุดท้ายสำคัญมากๆ ฝากกดกระดิ่ง กดไลค์ กด Subscribe Channel Gadget DeeDee ด้วย สวัสดีครับ